สวัสดีครับ เมื่อวานเนี้ยผมได้โพสต์เกี่ยวกับว่า เป้าหมายการเดิน สำรวจ รังวัดทำแผนที่เพื่อออกโฉนดที่ดินประจำปีงบประมาณ สองห้าหกห้า นั้นมีใครเป็นหนึ่งใน สามหมื่นแปดพัน แปลง ที่ได้เดินสำรวจหรือไม่อย่างไรเนี่ยหลายๆคนก็เข้าใจผิดว่าประกาศรายชื่อตรงไหนเข้าดูรายชื่อตรงไหนตรงนั้นตรงนี้อย่างไรเนี่ยหลายคนเข้าใจคลาดเคลื่อนนะครับ ก็ หลายๆคนก็เข้าใจ สิ่งที่ผมโพสต์ไปนะครับ ก็ ที่โพสต์ไปเนี่ยก็บอกว่าเป็นหนึ่งใน สามหมื่นแปดพัน แปลงที่อยู่ในเป้าหมายการเดินสำรวจออกเอกสารสิทธิ์โฉนดที่ดินปีงบหกห้า นั้นหมายถึงว่า โครงการเดินสำรวจปีงบหกห้าเนี่ยคือเริ่มตั้งแต่หนึ่งตุลานะครับ หนึ่งตุลาหกสี่นะครับยาวเหยียดไปจนถึงสามสิบกันยาหกห้านะครับ นะครับซึ่งแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ ก็คือบางจังหวัดเขาจะมีจังหวัดอยู่นะว่าจังหวัดไหนใช้เจ้าหน้าที่สำนักงานเดินเองกับ จังหวัดไหนนะครับใช้เจ้าหน้าที่ส่วนกลางในการเดินสำรวจเป้าหมายของเขาก็คือ ในปีงบหกห้าเนี้ย สามหมื่นแปดพัน แปลงนะครับหลายคนบอกว่าทำไมมีเป้าหมายแค่นี้ ข้อจำกัดจำเขียด้านงบประมาณครับถ้าพูดกันตรงๆเพราะว่าโครงการเดินสำรวจเนี่ยเขาต้องมีแผนงานมีโครงการ ทำโครงการเสนอ เมื่อได้รับอนุมัติเห็นชอบโครงการแล้ว ถึงจะดำเนินโครงการนะครับ พี่สมใจสวัสดีครับนะครับ ตื่นแต่เช้าจังพี่ <laughs> นะครับ ซึ่งหลายคนก็ เข้าใจสิ่งที่ผมส่งสารไปบอกว่า ใกล้แล้วนะบางคนก็บอกว่าใกล้แล้ว ใกล้ที่จะได้บางคนก็บอกว่า กำลังบางคนก็บอกว่ายังนะครับ บางคนก็ว่าได้มาแล้วแต่มีดราม่านิดหน่อยนะครับหลายคนบอกว่าดราม่าแบบไหนตัวนี้รู้นะครับผมรู้เพราะ อีที่บอกว่ามีดราม่านิดหน่อยเนี่ยส่วนใหญ่ก็คุยกันตลอดเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวนะครับกว่าจะได้โฉนดตามโครงการเดินสำรวจว่าอย่างนั้นนะครับบางคนก็บอกว่าใกล้แล้วนะครับอย่าง ที่ระนองครับตัวนี้ก็คุยกันตลอด ติดต่อว่าจะทำยังไงดีในในระยะเริ่มแรกนะครับจะมีช่องทางยังไงก็เห็นแกส่งสารมาว่า ใกล้แล้วนะครับ หรือบางคนก็ยังรอยังไม่ถูกบรรจุนะครับก็อย่างอย่างที่ผมบอกครับ โครงการเดินสำรวจเนี่ยจะมียาวเหยียดไปจนถึงปีเจ็ดสิบนั่นแหละครับ หลักๆเบื้องต้นเนี่ยงบจนไปจนถึงปีเจ็ดสิบครับ แต่เรื่องบอกดินมีหรือไม่ตอบไม่ได้เพราะแน่นอนเปลี่ยนผู้บริหารผู้บริหารเดิมเกษียณแล้วก็รัฐมนตรีอาจจะต้องเปลี่ยนแหละครับเพราะใกล้อายุสิบปีแล้วนะครับใกล้ครบ อายุของสภาว่าอย่างนั้นนะครับ และบางคนก็บอกว่า ขอให้เป็นหนึ่งในนั้น จริงๆเนี่ยงบหกห้าตัวเนี้ยเขาเดินมาพูดภาษาชาวบ้านก็ งบหกห้าในการเดินสำรวจเนี่ย เกือบจะใช้เก็บฉากไปแล้วนะครับ ถ้าเป็นส่วนกลางเดินสำรวจตอนนี้ก็จะตรวจสอบโน่นนี่นั่นนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็เก็บเคลียร์เอกสารส่งมอบงาน กลับกรมกองแล้วนะครับถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ของศูนย์เดินสำรวจแต่ตอนนี้ยังไม่กลับหมายถึงว่าตอนนี้ ส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้ลงพื้นที่แล้วนะครับก็เตรียมตรวจสอบ พี่สมใจว่าเจ็ดสิบตายก่อนไม่ได้หมายถึงว่าเจ็ดสิบนะครับ ไม่ได้หมายถึงว่าเจ็ดสิบพูดง่ายๆครับก็คือ หลักๆเนี่ย เขามีแผนงานไปจนถึงปีเจ็ดสิบแต่ถ้าที่ดินของคุณไม่ได้อยู่ในระบบ แผนงานที่เขาจะเดินสำรวจให้ได้เนี่ย เกินเจ็ดสิบก็ไม่มีครับพูดง่ายมันต้องเอาเข้าระบบนะครับต้องดันต้องชี้เป้าครับจากที่ดินนอกระบบต้องชี้เป้าให้เข้าอยู่ในระบบนะเพราะ ถ้าไม่งั้นเขาจะไม่มีข้อมูลกำหนดในแผนงานเข้าระบบแบบไหนเนี่ยผมอธิบายไปหลายคลิปนะครับต้องชี้เป้านะครับ ตอนนั้นไปไปไล่ไทม์ไลน์ดูนะครับ <laughs> ไม่มีรายชื่อสักแปลงบอกดินสองเนี่ย ปีงบหกห้าเขาหยิบมาแค่บางส่วนนะครับต้องรอปีงบหกหกนะซึ่งจะเริ่มหนึ่งตุลา สองห้าหกห้านี้ต้องบอกว่าปีงบเนี่ยหมายถึงปีงบประมาณครับไม่ใช่ปีปฏิทินนะครับ ปีหกห้าเนี่ยเตรียมใช้เก็บฉากแล้วถ้า ยังมี รังวัดในพื้นที่เดินสำรวจในพื้นที่เนี่ยก็จะเป็นสำหรับปีงบหกห้าเนี่ย นะครับตามไทม์ไลน์ที่เขากำหนดมาเนี่ยก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ที่ โครงการเดินสำรวจที่จังหวัดเดินเองนะครับก็จะมีจังหวัดเดินเองกับศูนย์เดินศูนย์เดินสำรวจเดินนะครับ ศูนย์เดินเนี่ยเตรียมแล้วครับตรวจเอกสารอย่างที่ผมบอกใช้เตรียมใช้เก็บฉากแล้วแต่จังหวัดเดินเนี่ยเขาจะเดินถึงสิ้นเดือนกันยานะถ้าจำไม่ผิดเอ้ยสิ้นเดือนสิงหานะครับ ถ้าเป็นจังหวัดเดินครับผมไม่แน่ใจว่าจังหวัดของท่านเนี่ย เป็นจังหวัดเดินหรือเปล่านะครับคำว่าจังหวัดเดินหมายถึงว่าสำนักงานที่ดินในเขตพื้นที่เดินตามโครงการเดินสำรวจเองครับ ไม่ใช้เจ้าหน้าที่จากศูนย์เดินสำรวจนั่นแหละครับ ถ้าเดินถ้าเจ้า สำนักงานที่ดินเดินเองเนี่ยมีระยะเวลาตอนนี้เขายังเดินอยู่จนถึงวันที่ สิ้นเดือนสิงหาเนี่ยครับ หลังจากนั้นก็เคลียร์เอกสารแล้วก็ส่งมอบงานนะครับแล้วก็เตรียมปีงบหกหกปีงบหกหกก็จะมาอีกแล้วนะครับที่ดินใครยังไม่ได้อยู่ในระบบอยู่ในแผนงานเนี่ย ก็ชี้เป้ากันไปนะครับเพราะถ้าไม่ได้ชี้เป้าเนี่ยเขาไม่มีข้อมูลนะครับ อย่างภูเก็ตเนี่ยก็ถามมามาเยอะเหมือนกันนะว่า ภูเก็ตเนี่ยมีไหมครับปีงบหกห้าภูเก็ตภูเก็ตไม่มีเหตุผลที่เขาไม่อยู่ในแผนโครงการเดินสำรวจ เพราะว่าเขาบอกว่าพื้นที่เดินสำรวจน้อยไม่มีข้อมูลนะครับ แล้วเขาก็มีหนังสือสั่งการกลับไปยังจังหวัดให้จังหวัดรายงานว่ามันมีพื้นที่ที่จะเดินสำรวจมาอย่างไรหรือสมุย สมุยก็มีสอบถามมาบ้างพื้นที่เกาะนะครับแต่ตอนนี้ถ้าพื้นที่เกาะจริงๆถ้าไม่มีพวกสคพวกใบจองเนี่ย นะครับสคหนึ่งนะครับคำว่าสคเนี่ยหมายถึงสคหนึ่ง ไม่ใช่สคสองสคสามนะสคหนึ่งถ้าสคสองสคสามเนี่ยพื้นที่สมุยเนี่ยเป็นที่เกาะเนี่ยจะถูกล็อกด้วยกฎกระทรวงฉบับที่สี่สิบสามซึ่งใช้บังคับหนึ่งเมษายนสามเจ็ดนั่นแหละครับก่อนหนึ่งเมษายนสามเจ็ดนะที่เกาะที่ภูที่เขาเนี่ยออกได้นะครับแต่ว่ากฎกระทรวงมาล็อกไว้นะครับ แต่มีสคหนึ่ง หมายถึงสมุยนะพื้นที่เกาะที่ถามมาเนี่ย พื้นที่เกาะหลายๆเกาะนะอย่างภูเก็ตก็มีเกาะหรือโซนภาคตะวันออกโซนชลบุรีเนี่ยก็ก็เกาะเยอะตัวนี้ มีปัญหาเหมือนกันครับเรื่องถูกล็อกนี่แหละครับ เพราะว่าก่อนหนึ่งเมษายนสามเจ็ดเนี่ยที่พวกนี้ออกได้ครับก็เลยหลายคนก็บอกว่าเอ้าที่ข้างๆของเขายังมีโฉนดเลย หมายถึงว่าเมื่อไปดูเนี่ยก็บอกว่าออกก่อนหนึ่งเมษายนสามเจ็ดนะหรือยังไม่ออกแต่ยื่นเรื่องไว้ตัวนี้เขาก็ทำให้ได้นะครับ สำหรับใครที่เป็นที่เกาะ ที่เกาะจะออกได้ปัจจุบันนี้ต้องมีสคใบจองนะครับสคหนึ่งนะครับจะไปเดี๋ยวจะไปเข้าใจผิดว่าสคอื่นใบจองนสองนสองกหนังสือรับรองทำประโยชน์หนังสือรับรองการทำประโยชน์นนสามนสามเพียวๆแล้วก็นสามกนะครับเพราะฉะนั้นบอกไว้ก่อนเลยนะครับปี เดือนนี้เดือนสิงหา ผมคิดว่าน่าจะ กันยาต้นๆเนี่ยประกาศโครงการเดินสำรวจกำหนดจังหวัดว่าจะมีจังหวัดไหนปีงบหกหกก็จะมาแล้วครับ <laughs> นะครับน่าจะบวกลบไม่เกินกลางเดือนกันยาเนี่ยน่าจะมาแล้วโครงการเดินสำรวจ แป๊บเดียวแต่ละปีเนี่ยใครยังไม่ได้อยู่ไม่ได้เป็นหนึ่งใน สามหมื่นแปดพัน แปลงนะครับ ของปีงบหกห้าเนี่ยเป้าหมายปีหกห้าก็ลองดูปีหกหกว่าจะ เขาจะตั้งเป้าหมายไว้ที่เท่าไหร่ครับเพราะว่าอะไรครับทำไมถึงตั้งเป้าหมายครับก็ปัจจัยงบประมาณครับก็ใช้งบประมาณจากภาครัฐส่วนราชการเป็นหลักนะครับสำหรับโครงการเดินสำรวจ การออกโฉนดมีเดินสำรวจกับออกเฉพาะรายเฉพาะรายนั้นเสียเงินเสียคำเองนะหลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่าเดินสำรวจไม่เสียเงินเลยอาจารย์ อ่ะหลักๆใช้งบประมาณของรัฐ ที่ตั้งทำโครงการลงไปเนี่ยนะครับมันจะมีงบตัวงบประมาณอยู่ อีกอย่าง มีสิ่งที่ต้องเสียไหมนะครับมีสิ่งที่ต้องเสียไหม ค่าคำร้องคำขอค่าโน่นนี่นั่น ที่ถูกระเบียบราชการมีเหมือนกันนะครับที่ต้องจ่ายนะครับ แล้วแบบมีเสียนอกระบบไหม ตัวนี้ตอบ ขออนุญาตไม่ตอบนะครับเพราะ หลักๆหลักๆก็คือว่า แต่ละคนแต่ละเหตุปัจจัยเนี่ยต่างกันแต่ถ้าเป็นตรงๆก็คือ มันเรียกเพิ่มไม่ได้หรอกพูดง่ายๆมันเรียกเพิ่มไม่ได้ แต่แต่ละพื้นที่ก็จริงๆเนี่ยมีมีส่งรายละเอียดมีส่งแชทให้ให้ผม หลายพื้นที่อย่างคนที่บอกว่ามีประเด็นดราม่าเรื่องนี้แต่ปัจจุบันเนี่ยเขารับราชการแห่งหนึ่งเหมือนกันนะครับเป็นคนมีสีเหมือนกันเป็นคนมีสีนะครับ ก็มีประเด็นดราม่าเรื่องเรื่องนี้นิดหนึ่งแต่ว่าโอเคก็ก็ได้ออกปกติแล้วครับได้โฉนดมาแล้วตามโครงการเดินสำรวจปีหกห้านะครับ ก็เอาง่ายๆหลักๆนะครับ ค่าคำร้องคำขอที่ถูกระเบียบตามราชการมีใบเสร็จนั่นแหละครับ เพราะว่าตอนนี้ปกติเขาจะมีหนังสือสั่งการมาทุกปีให้ระวังเรื่องเรื่องนี้เหมือนกันครับสำหรับ ส่วนกลางเขาพยายามกำชับพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ที่ไปทำงานในระดับพื้นที่หรือที่เป็นคนงานของ ของช่างอีกทีเนี่ย <laughs> ตัวนี้เขาก็มีกำชับกำชาเรื่องเรื่องเกี่ยวกับเงินเงินทองทองมาพอสมควรเหมือนกันนะครับ ที่สนใจนะครับ บอกดินสองถือว่าการแจ้งบอกดินเนี่ยมันถือว่าเป็นการนำที่ดินเข้าระบบวิธีหนึ่งเท่านั้นครับ ไม่มีบอกดินก็ทำอย่างอื่นได้หรือบอกดินหมดกำหนดก็ทำอย่างอื่นได้ครับ มีวิธีชี้เป้าเยอะแยะมากมายการร้องทุกข์ร้องเรียนร้องเรื่องที่ดินตกหล่นเข้าไปครับอย่างโครงการเดินสำรวจปีหก หกสี่ หกห้ามีหลายๆจังหวัดก็ได้เดินสำรวจได้ เรียกว่ากรมที่ดินเนี่ยกำหนดจังหวัดและพื้นที่ที่เดินสำรวจเนี่ยจาก ข้อมูลเหล่านี้นะครับเรื่องที่ดินตกหล่นแจ้งเข้าไปนะครับ ที่ดินที่มีการร้องเรียนเรื่องเอกสารสิทธิ์ไม่มีเอกสารสิทธิ์ในการที่ดินทำทำกินก็ก่อนหน้านี้ผมทำคลิปเรื่องนี้อยู่ใช่ไหมครับตัวนี้เป็นปัญหาหลักนะครับซึ่งมีการเปิดเผยในที่ประชุมครม.ครับ ชาวบ้านชาวช่องยังไม่มีเอกสารสิทธิ์ในที่ดินทำกินเยอะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคลิปที่ผม โพสที่ผมโพสไปเนี่ยมันไม่ใช่ของปีหกหกครับว่าหลายคนบอกว่าจะเข้าดูรายชื่อตรงไหนตรงไหนประกาศมาแล้วหรือยังไม่ใช่นะครับตัวนั้นเป็นของเป้าหมายปีหกห้าซึ่งผมว่าเขา เดินจะเสร็จแล้วนะ เหลือเพียงแค่ถ้าเป็นของจังหวัดเท่านั้นที่ยังเดินอยู่ถึงสิ้นเดือนสิงหานี่แหละนะครับ ไม่ใช่ของปีหกหกนะครับให้เข้าใจตรงกันนะครับใครที่ได้โฉนดแล้วหรือใกล้จะได้จ่อแล้วนะเหลือไม่กี่ขั้นตอนหรือบางคนก็บอกว่าเหลือแค่ประกาศก็ยินดีด้วยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ ก็แจ้งไปแล้วตามโครงการบอกดินหรือแจ้งโดยวิธีอื่นๆแล้วยังไม่ได้ก็อย่างน้อยที่ดินเรามีฐานข้อมูลเข้าอยู่ในระบบแล้วนะครับก็ปีโครงการปีงบหกหกจะเริ่มหนึ่งตุลาแต่เขาจะประกาศจังหวัดว่ามีจังหวัดไหนมาก่อนแน่นอนน่าจะบวกลบไม่เกินเนี่ยครับอาจจะไม่เกินกลางเดือนกันยา ทุกๆปีก็จะประกาศมาห่วงเวลานี้ นะแล้วก็เริ่ม โครงการปีงบหกหก หนึ่งตุลาสองห้าหกห้ายาวเหยียดไปจนถึงสามสิบกันยาสองห้าหกหกนะครับหลายคนไปเข้าใจว่าเป็นปีปฏิทินไม่ใช่เป็นปีงบประมาณ โอเคครับตรงนี้ ที่มาเล่าเป็นไลฟ์เนี่ยเพื่อจะอธิบายเฉยๆครับเพราะหลายคนก็เข้าใจบางคนก็ไม่เข้าใจนะ Have a nice day ครับขอให้มีความสุขกับวันทำงานครับ